เธอวันนี้ฉันจะมาแชร์ ห้า เหตุผลที่ฉันมองว่า ปีนี้เราควรกดซื้อเป็น iPhone 17 เพราะน่าจะคุ้มที่สุด เพราะอะไรวันนี้แกมาแชร์ให้ฟังค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่CHITCHON Channel นะคะ ซึ่งสัปดาห์นี้กวางสาวก็จะมาพราวรีวิวให้ฟังกันอีกแล้วนะคะทุกคนแต่แต่แต่สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe channel ของแก็ปด้วยนะคะ กลับมาค่ะทุกคนต้องบอกว่าวันนี้นะคะแก็ปก็จะมาไม่ได้รีวิวเนาะแต่จะมาชวนเพื่อนๆคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง iPhone 17 นะคะ ที่ปีนี้มีการเปิดตัวออกมา ซึ่งต้องบอกเลยว่า โอ้โห เปิดออกมาใหม่ สาม รุ่น ก็คือเป็น iPhone 17 iPhone Air แล้วก็ iPhone 17 Pro กับ สิบเจ็ด Pro Max นะคะ สาม ตัว ซึ่งก่อนหน้านี้แก๊ปมีทำคลิปรีวิวไปแล้วนะคะ สามารถไปกดย้อนดูได้เนาะ ซึ่งณวันที่แก๊ปถ่ายวันนี้เลย ต้องบอกว่าประมาณวันที่ สิบหก สิบเจ็ด อย่างเงี้ย ยังไม่มีใครได้รับของได้รับเครื่องจริงสักคนเลยนะคะ ดังนั้นการมาชวนคุยวันนี้ก็จะเป็นการชวนคุยจากข้อมูลที่แก๊ปดูมาจากเว็บไซต์ของ Apple เนาะ แล้วก็ลองเทียบสเปคดู แล้วก็ลองจินตนาการดูว่า เออจริงๆแล้วอะจากข้อมูลประมาณเนี้ย ตัวไหนนะ น่าจะเป็นตัวที่คุ้มที่สุด เพราะอะไรนะคะ ต้องบอกเลยว่าถ้ามองจากมุมมองของผู้ใช้ทั่วๆไปเลยนะคะ ที่เป็นแฟนคลับ iPhone อยู่แล้ว แล้วกำลังแบบเครื่องเก่าพังพอดี กำลังจะซื้อ iPhone ใหม่ตอนนี้พอดีอะไรเงี้ย เดินเข้าไปในช็อป หรือคุณกำลังกดจอง ระหว่าง สิบเจ็ด Air สิบเจ็ด Pro สิบเจ็ด Pro Max แก๊ปมองว่ารุ่นไหนคุ้มที่สุดนะคะ จากการดูของแก๊ปอะแก๊ปมองว่าคือรุ่น iPhone 17 นั่นเองนะคะสำหรับปี สองพันยี่สิบห้า นี้ สาเหตุเพราะอะไรนะคะ แก๊ปถึงมองว่าเออปีนี้ฉันว่า iPhone 17 อะค่อนข้างทำออกมาได้ดีเนาะ จากที่อ่านสเปคอย่างเดียว ยังไม่ได้จับเครื่อง แก๊ปแยกออกมามีทั้งหมด ห้า เหตุผลด้วยกันค่ะ ว่าเพราะอะไรปีนี้ iPhone 17 ถึงเป็นตัวที่แก๊ปมองว่าคุ้มค่าและน่าสนใจที่สุด เหตุผลแรกเลยเป็นเรื่องของหน้าจอนั่นเองนะคะ ปกติ pain point ของ Apple ทุกรุ่นเลยที่เป็น iPhone อะไรเงี้ย เธอจะเห็นเลยว่าจอ ProMotion หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์จะอยู่ในเฉพาะตัว Pro เท่านั้นเนาะ ซึ่งนี้เป็น pain point ที่แก๊ปเห็นในคอมเมนต์มานานหลายปีแล้วล่ะ ที่แก๊ปทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ iPhone มา ซึ่งปีนี้เธอเป็นปีแรกเลยที่ iPhone ทุกรุ่นในคอลเลกชันปี สองพันยี่สิบห้า ที่ออกมาไม่ว่าจะเป็น สิบเจ็ด Air Pro Pro Max ใช้หน้าจอเดียวกันหมดเลยคือ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ถ้าคุณซื้อตัวเริ่มต้นอย่าง iPhone 17 คุณจะได้เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งอันนี้ฉันว้าวมาก เพราะว่าประสบการณ์ในการใช้งานของผู้ใช้อ่ะก็จะเหมือนกับใช้รุ่น Pro เลยเธอ มันเป็นการลดช่องว่างระหว่างรุ่น Pro กับรุ่นธรรมดาเข้ามาใกล้ที่สุดตัวหนึ่งเลยที่แก๊ปเคยเห็นมา เหตุผลที่สองเลยนะคะ รุ่นนี้ในสเปคเขามีการอัปเกรดตัวกล้องหน้าขึ้นมาเนาะเป็น สิบแปด ล้านพิกเซลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เธออันนี้เป็นอัปเกรดใหญ่ เพราะ iPhone ไม่เคยพัฒนากล้องหน้าเลยมาหลายเจเนอเรชันมากๆ พอมารุ่นนี้อัพความละเอียดมาเป็น สิบแปด ล้านพิกเซล ฉันว่าว้าวแล้ว ที่ว้าวกว่าก็คือตัวเซ็นเซอร์ของเขามีการปรับมานะคะ เป็นดีไซน์ใหม่ ทำให้อะไร ทำให้เวลาเราถือเครื่องแนวตั้งกับเธอ เขาสามารถถ่ายรูปแนวนอนได้ ซึ่งอันนี้เป็นเทคโนโลยีใหม่ ซึ่งตอนแรกอะ่ะ โดยปกติตามความเห็นส่วนตัวของฉันนิสัย Apple เขาควรกักเทคโนโลยีตัวนี้ไว้ให้รุ่น Pro เท่านั้น แต่กลายเป็นว่าคอลเลกชันปีนี้ออกมา iPhone สิบเจ็ด สิบเจ็ด Air หรือ Pro มีกล้องหน้าตัวนี้หมดเลย ก็คือเธอสามารถถือเครื่องตั้งแล้วถ่ายรูปแนวนอนได้ด้วยเนาะ ก็คือเขาไม่มีการกักเลย เป็นรุ่นที่แก๊ปมองว่าเออ สิบเจ็ด ปีนี้เขาลดช่องว่างระหว่าง Pro กับรุ่นเริ่มต้นมาแคบจริงๆ นอกจากนั้นเธอกล้องหน้าเขายังมีให้พวก Center Stage มาด้วย ซึ่งฉันมองว่าอันนี้ก็เป็นอะไรที่แบบเก๋มากๆสำหรับกล้องหน้า เรื่องที่ สาม เลยนะคะ กล้องหลังเอาใจสาย vlog vlog ต่างๆ เขามีการอัปเกรด สอง เลนมาให้เป็น สี่สิบแปด ล้านพิกเซลแล้วนะคะ ถ้าถามแก๊ปก็คือมันก็ธรรมดาทั่วๆไปนั่นแหละ แต่มันก็ควรจะอยู่ใน หนึ่ง เหตุผลที่ทำให้ iPhone สิบเจ็ด ตัวนี้คุ้มค่าด้วยนะคะ ก็คือไม่ว่าจะเป็นกล้องหลักหรือกล้องรอง ก็อัปเกรดมาเป็น สี่สิบแปด ล้านให้หมดแล้ว และเหตุผลที่ สี่ เลยนะคะ ก็คือตัวนี้เขามากับชิป เอ สิบเก้า เนาะ ซึ่งชิป เอ สิบเก้า แน่นอนว่าทุกปีอ่ะเขาก็จะเปลี่ยนชิปใหม่มาให้ ซึ่งอันนี้ส่วนตัวแก๊ปอะไม่ได้ติดอะไรเลย แน่นอนว่า iPhone ออกใหม่ทุกปี ก็ต้องเป็นชิปรุ่นใหม่ทุกปี ซึ่ง iPhone แก๊ปมองว่าถ้าย้อนหลังไป สี่ห้า ปีนี้ชิปก็ยังเร็วมากอยู่ดี อันนี้ไม่ใช่ปัญหาเลย เพียงแต่ว่าการอัปเกรดมาเป็นชิป เอ สิบเก้า อ่ะเธอ เขาบอกว่ามันสามารถเล่นวิดีโอได้ยาวนานขึ้นเนาะ ถ้าเทียบกับ iPhone สิบห้า ถึง สิบ ชั่วโมงเลยทีเดียว นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าประสิทธิภาพในการใช้พลังงานดีขึ้นมากๆเลยนะคะ ใครที่ลงทุนซื้อ iPhone สิบเจ็ด ปีนี้ แกมองว่า โอ้โห เรื่องประสบการณ์ในการใช้งานน่าจะดีขึ้นมากๆ แล้วเห็นเขาบอกว่า ซี พี ยู เร็วขึ้นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วย แต่เดี๋ยวดีไม่ดียังไง ตอนเครื่องจริงมาเกลจะมาเล่าให้ฟังอีกครั้งหนึ่ง และเหตุผลที่ ห้า คือเหตุผลใหญ่สุดที่ฉันมองว่าปีนี้ iPhone สิบเจ็ด น่าสนใจจริงๆ ก็คือเป็นเรื่องของราคานั่นเองนะคะ iPhone สิบเจ็ด ปีนี้เริ่มต้นมาที่ราคา สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ถ้าหลายคนดูก็เอ๊ะ มันก็ราคาเท่ากับปีที่แล้วหรือเปล่า แต่จริงๆสำหรับแกว่ามันถูกลงนะคะ เพราะว่าความจุที่เขามาให้กับตัวเริ่มต้นก็คือ สองร้อยห้าสิบหก กิกนั่นเอง ก่อนหน้านี้เธอถ้าเธอเป็นแบบแฟนพันธุ์แท้ Apple แล้วซื้อ iPhone จริงๆ เธอจะรู้เลยว่าความจุเริ่มต้นจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก แต่ปีนี้จำหน่ายราคาเดิมแต่อัปเกรดมาให้เป็น สองร้อยห้าสิบหก กิกแล้ว ซึ่งเธอจากประสบการณ์การใช้มาหลายปีมากๆของฉัน ฉันต้องบอกเลยว่า iPhone ขนาดความจุที่ดีๆเลยนะ และเธอใช้ได้หลายๆปีแน่นอนเกิน สาม ปีแน่นอนสำหรับการใช้งานทั่วไปอ่ะ คือความจุ สองร้อยห้าสิบหก กิกนะคะ เรียกว่าตอนนี้เขาอัปเกรดความจุตัวเริ่มต้น มาให้กับราคาเริ่มต้นแบบนี้เลยด้วย สองร้อยห้าสิบหก กิกสำหรับฉันคือคุ้มค่ามากๆ แล้วอีกหนึ่งความคุ้มค่าที่ฉันมองว่า สิบเจ็ด ปีนี้โดดเด่นจริงๆ ก็คือถ้าเรามาเทียบกับรุ่นพี่ที่เป็นรุ่น Air เขาจำหน่ายราคา สามหมื่นเก้าพั พันเก้าร้อย บาทนะคะ ตัวเริ่มต้น สองร้อยห้าสิบหก กิก ซึ่งจะมีส่วนต่างจากรุ่น สิบเจ็ด อ่ะเธอประมาณ หนึ่งหมื่น บาท เธอคิดดูว่า ประหยัดลงไป กว่า หนึ่งหมื่น บาท แต่เธอได้จอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน แล้วก็กล้องหน้านะคะ ที่แบบ สิบแปด ล้าน เป็นรุ่นใหม่ คอลเลกชันใหม่เหมือนกันเลยนะคะ แล้วอีกจุดหนึ่งเลยที่แกมองว่า iPhone 17 จะได้เปรียบกว่าตัว Air เลยก็คือเขามี สอง กล้องนั่นเอง iPhone Air อาจจะมีจอที่ใหญ่กว่า สิบเจ็ด นะคะ อันนี้เป็นเรื่องจริง หรืออาจจะมีขนาดที่บางกว่า iPhone 17 นั่นก็เป็นจุดขายของเขา แต่เธอฉันจะบอกว่าสำหรับการใช้งานทั่วไป ที่ฉันมองว่ารองรับทุกการใช้งานจริงๆ คือ สอง กล้องค่ะ อันนี้สำคัญมากๆ ซึ่ง iPhone 17 มี สอง กล้อง แล้วแถมราคาถูกกว่ารุ่น Air ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทด้วยนะคะ อันนี้เป็นความคุ้มค่ามากๆ แล้วที่สำคัญก็คือ iPhone 17 แบตใหญ่กว่ารุ่น Air ในราคาที่ถูกกว่าด้วยนั่นเอง นั่นหมายความว่ามีความเป็นไปได้สูงว่า iPhone 17 จะใช้งานได้นานกว่ารุ่น Air นั่นเอง ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วอะแกมองว่าปัจจุบันนี้ iPhone อะมันบางอยู่แล้ว เราไม่ได้ต้องการ iPhone ที่บางไปมากกว่านี้ แล้วซูเปอร์ของความคุ้มค่าเลยก็คือ iPhone 17 ปีนี้ ราคาต่างจากรุ่น Pro ตัวเริ่มต้นเกือบ สองหมื่น เลยนะคะ แต่ว่าเธอรู้ไหมว่าไอ้ส่วนต่าง สองหมื่น ตัวเนี้ย กล้องหน้าก็เหมือนกัน จอก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เหมือนกัน คือ gap ช่องว่างต่างๆ มันถูกหดเข้ามาแคบมากเลย มันเลยยิ่งทำให้ปีนี้ iPhone 17 ธรรมดา ยิ่งดูคุ้มค่าขึ้นไปอีก เมื่อเทียบกับตัว Pro ดังนั้นสำหรับแก๊ปรุ่นที่คุ้มค่าที่สุด ลงตัวที่สุดนะคะ แล้วก็ควรพุ่งตัวไปจองเลยสำหรับผู้ใช้งานทั่วไปก็คือ iPhone 17 นั่นเองนะคะ และนี่ก็เป็นเพียงความเห็นส่วนตัวของแก๊ปเท่านั้นนะคะ แล้วเพื่อนๆ มีความเห็นยังไงบ้าง มองว่า iPhone 17 ในปีนี้เป็นพระเอกดาวเด่นเลยในบรรดาทุกตัว เห็นด้วยกับแก๊ปไหมก็อย่าลืมมาแชร์แก๊ปฟังที่ใต้คอมเมนต์ด้วยนะคะ แล้วเพื่อนๆสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์แบบนี้ รีวิวในมุมมองของผู้ใช้งานจริงทั่วไป ไม่ได้ชอบสเปคอะไรเยอะแยะมากปวดหัว ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe channel ของแก๊ปด้วยนะคะ แล้วก็เธอฉันจะบอกว่าช่องฉันจะมีปักตะกร้าไว้ให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับดิฉันด้วย แล้วการซื้อผ่านตะกร้าของช่องฉันฉันต้องบอกว่าส่วนใหญ่แล้วมักจะมีส่วนลด และได้ส่วนลดกันหลากหลายหลายพันเลยนะคะ ก็ฝากตะกร้าของช่องแก๊ปด้วยนะคะ ทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย อย่าลืมมาแชร์แกฟังนะว่าจะกดซื้อรุ่นอะไรบ้าง แชร์ที่คอมเมนต์เลยนะ แล้วสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ ตอนนี้ช่องเรามี TikTok แล้วนะคะ ทุกคนสแกนได้นะ